ฟื้นฟูผิวหน้าให้ดูอ่อนกว่าอายุจริงได้ทุกวัน ด้วยสเต็มเซลล์หน้าเด็ก Miraku โบอาสเต็มเซลล์ Sleeping Mask กระปุกนี้เลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ผิวเราดูแก่กว่าอายุจริงมากเลยค่ะ ผิวโทรมมีริ้วรอยร่องลึก รอยตีนกา จนต้องคอยไปฉีดโบท็อกซ์อยู่บ่อยๆ จนได้มาเจอกับกระปุกนี้ที่บอกเลยว่าเป็นตัวช่วยฟื้นฟูผิวเด็กแบบเร่งด่วน ครบจบที่กระปุกนี้จริง ๆ ค่ะ เพราะเขาช่วยลดเลือนฝ้ากระริ้วรอย ฟื้นฟูร่องลึกบนใบหน้า พร้อมปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่มกระจ่างใสขึ้นภายในหนึ่งคืน และที่เราชอบมากๆเลยก็คือ ช่วยกระตุ้นให้ผิวมีความชุ่มชื้น พร้อมช่วยซ่อมแซมผิวที่อ่อนแอให้กลับมามีสุขภาพดี โดยเราจะใช้มาร์คทาทั่วใบหน้าแล้วเข้านอนได้เลย โดยที่ไม่ต้องล้างออก เนื้อมาร์คทาง่ายไม่เหนอะหนะฉ่ำๆสบายผิวมาก ใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องคอยไปคลินิกบ่อยๆแล้วค่ะ เพราะมาร์คจะช่วยยืดอายุการคงความอ่อนเยาว์ของผิว ให้นานกว่าที่เราไปฉีดอยู่บ่อยๆ และตั้งแต่เราใช้มาร์คตัวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน คือบอกเลยว่าผิวเด้งใสฉ่ำน้ำดูสุขภาพดีขึ้นมาก ไปไหนมาไหน ใครๆก็ไม่เชื่อว่าอายุ สามสิบ กว่าแล้ว เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงจนต้องมาบอกต่อ ไปลองกันค่ะ